สวัสดีครับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยทางบักสตีฟนะครับที่ได้รวมร่างเข้ากับแกนกลางก้อนสีเขียวเนี่ยก็ได้กลับมาร่วมสงครามอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันได้เข้าไปต่อสู้กับซอมบี้ไททันทีวีแมนนะครับซึ่งในการต่อสู้ระหว่างสองตัวละครนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยนะว่าทางบักสตีฟเก่งกว่าเห็นๆนะครับอีกทั้งทางบักสตีฟเนี่ยยังสามารถโจมตีเข้าใส่เจ้าหมออีกาถึงขั้นที่ว่าแขนขวาเนี่ยกระดูกหักกันเลยทีเดียวนะแล้วในขณะที่บักสตีฟได้ซัดซอมบี้ไททันทีวีแมนกระเด็นปลิวไปนานนะครับทางไททันคาเมราแมนก็โผล่มาจากไหนไม่รู้นะแล้วจากนั้นก็ซัดหน้าบักสตีฟหงายหลังนอนสลบไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเปลี่ยนคู่ต่อสู้เล็กน้อยนะทางไททันคาเมราแมนเนี่ยได้เข้าไปต่อสู้กับซอมบี้ไททันทีวีแมนแทนนะครับซึ่งก็อีรอบเดิมเลยนะไททันคาเมราแมนเนี่ยก็สามารถปาดแป้ซอมบี้ไททันทีวีแมนลงไปได้อย่างง่ายดายนะครับซึ่งสภาพของซอมบี้ไททันทีวีแมนณขณะนั้นเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากไส้กรอกงานวัดเลยนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยทางด้านพี่คิริโตะเองนะครับก็ได้เจอหน้าเพื่อนซีอีกครั้งซึ่งก็คือพี่ส้วมหัวโลนะครับที่มาพร้อมกับร่างอัปเกรดใหม่ล่าสุดของพี่แกนะแต่ว่าการเจอกันในรอบนี้เนี่ยทางพี่ส้วมหัวโลนะครับได้มองพี่คิริโตะเป็นศัตรูไปซะแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางพี่คิริโตะได้ทรยศกลุ่มของพันธมิตรนะแล้วช่วยเจ้าหมออีกาหนีออกมาจากฐานทัพนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับแล้วส่วนเนื้อหาคอนเทนต์ของเราในวันนี้เนี่ยผม guywalker ก็จะมา spoil บวกกับวิเคราะห์เจาะลึกฉากต่างๆในซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe อี พี ที่ ห้าสิบสาม จากช่อง Monster Up นะครับซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยทางน้องบอสจากช่องบอสชูก็เป็นคนพากย์เสียงภาษาไทยให้กับพี่ส้วมหัวโหลนะครับส่วนเนื้อหาใน อี พี นี้เนี่ยก็เป็นไปอย่างที่เราได้วิเคราะห์กันไว้จาก อี พี ที่แล้วเลยนะว่าซอมบี้ไททันทีวีแมนเนี่ยมันคงไม่ตุยเย่ลงง่ายๆนะครับซึ่งใน อี พี นี้มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะการต่อสู้ของซอมบี้ไททันทีวีแมนกับไททันคาเมราแมนเนี่ยยังคงต้องดำเนินต่อไปนะครับส่วนทางด้านพี่คิริโตะและพี่ส้วมหัวโล้นเนี่ยก็คงยังคลี่คลายไม่ได้ง่ายๆเช่นกันนะซึ่งเนื้อหาใน อี พี นี้จะมีความน่าสนใจขนาดไหนเนี่ยหากพร้อมกันแล้วนะครับก็รบกวนคุณผู้ชมช่วยกดไลค์ให้กับผมหน่อยกันละกันนะครับเพื่อที่ผม guywalker จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ
Skibidi Toilet. In stores now.
เอาเลยครับก่อนอื่นเลยนะเราไปดูฉากลับในคลิปรวม episode ที่คุณมอนเซอร์อัพปล่อยออกมาก่อนหน้านี้กันก่อนดีกว่านะครับซึ่งในฉากลับนั้นเนี่ยเปิดมาซีนแรกนะครับเราก็จะได้เจอกับหน้าจอคอมพิวเตอร์เหล่านี้เลยนะครับที่บนจอเนี่ยดูเหมือนว่าใครบางคนกำลังตามหาบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับซึ่งก็คือยีนวีนั่นเองนะครับซึ่งเขาเนี่ยได้ใช้ระบบตรวจหายีนวีมาสิบหกวันแล้วนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยเราก็จะได้เจอกับกระดานดำนะครับที่บนนั้นเนี่ยได้เขียนการ test วัคซีนเอาไว้นะครับตั้งแต่วัคซีนลำดับที่สามร้อยสิบสองจนถึงลำดับที่สามร้อยสิบเก้านะครับซึ่งวัคซีนทั้งหมดนั้นเนี่ยให้ผลเพียงแค่สองอย่างนะอย่างแรกก็คือไม่แสดงการเปลี่ยนแปลงใดๆส่วนอย่างที่สองนะครับวัคซีนตัวนั้นจะทำให้ตัวอย่างการทดลองเนี่ยตุยเย่ลงไปนะแล้วข้างๆกันนานนะครับเราก็จะได้เห็นกับโครงสร้างทางเคมีซึ่งก็น่าจะเป็นโครงสร้างของวัคซีนนั่นเองนะก่อนที่ฉากถัดไปเนี่ยไอ้เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet จะเดินผ่านหน้าจอไปนะครับแล้วจากนั้นมันก็ไปหยิบวัคซีนลำดับที่สามร้อยยี่สิบออกมานะโดยที่ตัวอย่างการทดลองในครั้งนั้นเนี่ยก็คือซอมบี้ไททันดริลแมนเวอร์ชันแรกนั่นเองนะและหากจำไม่ผิดเนี่ยไอ้เจ้าซอมบี้ไททันดริลแมนตัวนี้มันก็ถูกบักสตีฟนะครับดึงหัวหลุดออกมาตั้งแต่ อี พี ที่สี่สิบไปแล้วนะครับซึ่งก็ไม่มั่นใจว่าทำไมใน อี พี นี้เนี่ยไอ้เจ้าซอมบี้ไททันดริลแมนมันยังมีชีวิตอยู่นะแล้วส่วนทางด้านเจ้าด็อกเตอร์เนี่ยมันก็ถูกพี่คิริโตะช่วยเหลือเอาไว้นะครับโดยการยิงกระสุนวัคซีนที่ผลิตมาจากชีวิตของเหล่า cameraman นะครับทำให้เจ้าด็อกเตอร์เนี่ยกลับมาเป็นปกติได้นั่นเองนะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าด็อกเตอร์มันก็มาทำการวิจัยเพื่อหาวัคซีนกำจัดเชื้อไวรัสนะครับแล้วหลังจากที่เจ้าด็อกเตอร์ได้ฉีดวัคซีนหมายเลขสามสองศูนย์ไปแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลแต่อย่างใดนะล้มเหลวตามเคยนะครับแล้วจากนั้นมันก็ทดลองไปเรื่อยๆนะครับหมายเลขของวัคซีนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะแต่ก็ยังล้มเหลวอยู่ดีนะครับจนกระทั่งมีการแจ้งเตือนมาจากระบบนะว่าตอนนี้เนี่ยมันสามารถตรวจพบยีนวีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตำแหน่งของยีนวีนั้นก็อยู่ที่แอนตาร์กติกาตำแหน่งเดียวกันเลยนะกับฐานทัพของเหล่าทีวีแมนจากต้นฉบับของคุณบูมนะครับและใช่แล้วครับในฉากถัดไปเนี่ยไอ้เจ้าด็อกเตอร์ก็ได้บังคับหุ่นยนต์ตรงไปยังแอนตาร์กติกาทันทีเลยนะแต่พอไปถึงเนี่ยพี่แกก็เปิดประตูฐานทัพไม่ได้นะครับจึงได้ทำการรีโมทไปควบคุมหุ่นยนต์เพื่อยิงเปิดประตูอย่างรวดเร็วนะแล้วจากนั้นไอ้เจ้าด็อกเตอร์มันก็เดินเข้าไปข้างในนะครับซึ่งเราก็จะได้เจอกับโครงกระดูกมากมายรวมถึงภาพโปสเตอร์ต่างๆนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรนะครับถ้างั้นเนี่ยขอข้ามไปฉากถัดไปเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยในขณะที่เจ้าด็อกเตอร์กำลังเดินหลบกระดูกที่เกลื่อนกลาดตามพื้นอยู่นานนะครับมันก็หันไปเจอกับน้ำแข็งก้อนหนึ่งนะที่ในนั้นเนี่ยมีพี่ทีวีแดดดี้ถูกสตาร์ฟเอาไว้อยู่นะครับแล้วจากนั้นฉากลับฉากนี้ก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะ โอเคครับเรามาต่อกันที่เนื้อหาของ อี พี ล่าสุดกันเลยนะเปิดมาฉากแรกเนี่ยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยนะต่อจากตอนที่ไททันคาเมราแมนสามารถปาดแปดซอมบี้ไททันทีวีแมนตุยเย่ลงไปได้แล้วนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็มีเสียงแปลกๆพร้อมกับความเคลื่อนไหวแปลกๆจากใต้พื้นดินนะจนกระทั่งในฉากถัดไปเนี่ยเราก็จะได้เจอกับปรสิตของเจ้าหมออีกาตัวนี้นั่นเองนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยไอ้เจ้าปรสิตมันก็พุ่งตรงไปยังศพของซอมบี้ไททันทีวีแมนนะครับพร้อมกับฉีกร่างของเจ้าซอมบี้ไททันออกเป็นสองส่วนนะก่อนที่มันจะเข้าไปควบคุมร่างกายทั้งสองส่วนนั้นนะครับกลายเป็นซอมบี้ไททันเวอร์ชั่นใหม่สองตัวนั่นเองงานเข้าละสิทีนี้สำหรับไททันคาเมราแมนนะซึ่งพี่แกเนี่ยก็ตั้งท่าเตรียมต่อสู้อย่างเต็มที่นะครับแล้วจากนั้นไอ้เจ้าซอมบี้ไททันก็เป็นฝ่ายเปิดก่อนนะยิงปรสิตออกมารัวๆนะครับจนกระทั่งไททันคาเมราแมนเนี่ยต้องหลบแล้วบินขึ้นที่สูงไปนะแต่ว่าทางเจ้าซอมบี้ไททันมันก็สามารถโจมตีไททันคาเมราแมนได้กลางอากาศนะครับซึ่งผมคิดว่าพลังของปรสิตตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะโกงเกินไปนะเพราะว่าผมยังไม่เห็นขีดจำกัดของมันเลยนะมันสามารถโจมตีออกไปได้ไกลมากๆแถมยังรุนแรงอีกด้วยนะครับถึงขั้นที่ว่าไททันคาเมราแมนเนี่ยต้องปลิวกระเด็นไปไกลเลยนะแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ตัดมาที่พันเจอร์คาเมราแมนหรือว่าพี่คิริโตะนะครับซึ่งขณะนั้นเองเนี่ยก็มีฝูงซอมบี้กำลังทยอยวิ่งเข้ามาหาพวกเขาเช่นกันนะแต่ว่าทางพี่ส้วมหัวโล้นเนี่ยเขาก็พอมีกำลังรบอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเข้ามากับกลุ่มของสปิเกอร์แมนใช่ไหมซึ่งกลุ่มของสปิเกอร์แมนเนี่ยก็ออกไปรับมือกับฝูงซอมบี้ฝูงนั้นนะครับโดยที่พี่ส้วมหัวโล้นเนี่ยจะหันมาจัดการพี่คิริโตะแทนนะโดยที่พี่ส้วมเนี่ยก็ได้พูดออกมานะครับว่า
ถึงเวลาที่เราต้องจัดการเรื่องนี้แล้วเพื่อน
แล้วพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยผมคิดว่าพี่คิริโตะต้องใจสลายบ้างแหละว่าไหมแล้วจากนั้นนะครับก่อนที่พี่ส้วมหัวโล้นจะได้เปิดฉากโจมตีเข้าใส่พี่คิริโตะเนี่ยทางพี่คิริโตะนะครับก็พยายามอธิบายเหตุผลต่างๆนะเกี่ยวกับการกระทำของพี่แกก่อนหน้านี้นะครับว่าตัวของพี่คิริโตะนั้นไม่ใช่คนฆ่าพวกพ้องซึ่งสาเหตุที่พี่แกทำแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าถูกเจ้าหมออีกาฉีดไวรัสเข้าไปที่แขนข้างซ้ายนะซึ่งในท้ายที่สุดเนี่ยทางพี่คิริโตะก็ได้บอกพี่ส้วมหัวโล้นไปนะว่านายคือเพื่อนของฉันนะแล้วหลังจากที่พี่ส้วมหัวโล้นได้ยินทุกอย่างไปแล้วเนี่ยแรกๆนะครับก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มเคลิ้มๆอยู่หน่อยนะครับกับคำพูดของพี่คิริโตะนะแต่ว่าพอพี่คิริโตะเนี่ยบอกกับพี่ส้วมหัวโล้นไปนะว่าตอนนี้เนี่ยพี่คิริโตะ ต้องการแกนกลางเป็นอย่างมากเลยแล้วพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยดูเหมือนท่าทีของพี่โล้นจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่าทันใดนั้นเองเนี่ยมันก็มีลูก missile จากไหนก็ไม่รู้ถูกยิงมาระเบิดใกล้ๆจากพวกเขานะครับแล้วจากแรงระเบิดนั่นเองเนี่ยทางพี่คริโตะก็อาศัยจังหวะนี้จะวิ่งไปเก็บแกนกลางนะครับซึ่งทางพี่ส้วมหัวโล้นก็ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นนะจึงทำให้การต่อสู้ระหว่างเพื่อนรักเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นนะครับโดยที่พี่คริโตะเนี่ยก็ได้ยกแผ่นหินมาบังกระสุนที่พี่ส้วมหัวโล้นเป็นคนยิงมานะก่อนที่พี่แกเนี่ยจะได้เข้าไปประชิดตัวพี่ส้วมหัวโล้นนะครับแล้วจากนั้นการต่อสู้ระยะประชิดสุดดูเดือดเลือดพล่านก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะซึ่งจากการต่อสู้นี้เนี่ยทางพี่คริโตะนะครับพี่แกก็ผิวเป็นอย่างมากเลยนะสามารถหลบการโจมตีจากพี่ส้วมหัวโล้นไปได้จนหมดนะครับแต่ว่าทางพี่ส้วมหัวโล้นเนี่ยก็มาพร้อมกับอาวุธหนักๆทั้งนั้นเลยนะมีทั้งปืนกลปืนเลเซอร์ปืน missile นะครับติดตั้งมาเพียบเลยนะแล้วในขณะที่ตัวละครเพื่อนรักทั้งสองคนนี้เขากำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดนั้นภาพก็ตัดไปที่ไททันคาเมราแมนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยพี่แกก็ถูกเจ้าปรสิตตัวนั้นล็อกแขนเอาไว้ได้ทั้งสองข้างนะแล้วจากนั้นทางพี่ไททันคาเมราแมนก็พลาดท่าถูกเจ้าปรสิตเนี่ยปาดแป้ทะลุกลางหน้าอกนะครับทำให้หน้าอกของพี่แกเนี่ยถึงกับเป็นรูโบเลยนะแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยการโจมตีครั้งนั้นแกนกลางของไททันคาเมราแมนก็ไม่ได้รับความเสียหายมากนักนะครับทำให้พี่แกเนี่ยยังมีโอกาสใช้ดาบตัดหนวดปรสิตที่ล็อกแขนของตัวเองเอาไว้ได้นะครับแล้วจากบาดแผลของไททันคาเมราแมนที่พี่แกเพิ่งถูกโจมตีมาเมื่อตะกี้เนี่ยดูเหมือนว่าพี่แกจะรู้ตัวดีนะว่าสภาพร่างกายแบบนี้คงต่อสู้ไม่ไหวแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยทางไททันคาเมราแมนจึงได้หยิบลูกระเบิดออกมาหวังจะทำการคาร์บอมตัวเองไปพร้อมๆกับเจ้าซอมบี้ตัวนั้นนะครับซึ่งพลังทำลายล้างของระเบิดลักษณะนี้เนี่ยเราก็เคยเห็นกันมาแล้วนะจาก อี พี ที่ สี่สิบสาม นะครับที่ใน อี พี นั้นเนี่ยไททันคาเมราแมนได้ปักลูกระเบิดเอาไว้ตรงฐานทัพของฝ่ายสปิเกอร์แมนเพื่อกวาดล้างฝูงซอมบี้ทั้งหมดในฐานทัพแห่งนั้นนะซึ่งก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับเพราะว่าระเบิดลูกนั้นเนี่ยมีอานุภาพในการทำลายล้างสูงมากๆเลยนะแล้วจากนั้นนะครับก่อนที่ไททันคาเมราแมนจะได้กดปุ่มเพื่อสั่งให้ระเบิดทำงานเนี่ยทันใดนั้นเองนะครับไอ้เจ้าปรสิตตัวนั้นมันก็มาขวางเอาไว้ได้ทันนะและพร้อมกันนั้นซอมบี้ปรสิตอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ย่องเข้าข้างหลังไททันคาเมราแมนพร้อมกับกัดแพร่เชื้อซอมบี้เข้าสู่ร่างกายของไททันคาเมราแมนนะครับแล้วจากนั้นซีรีส์ Zombie Universe อี พี ล่าสุดนี้ก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ อี พี นี้นะครับจบได้แบบค้างคาอีกแล้วนะไททันคาเมราแมนในที่สุดก็โดนซอมบี้กัดนะครับแต่ผมคิดว่า ไททันคาเมราแมนเนี่ยบทบาทของพี่แกนะครับน่าจะไม่ได้ถูกเขียนให้กลายเป็นซอมบี้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มของพันธมิตรนะครับเขาเหลือไททันเพียงแค่สองตัวเท่านั้นนะตัวแรกเนี่ยก็คือไททันคาเมราแมนใช่ไหมที่เพิ่งโดนกัดไปหมาดๆเลยส่วนตัวที่สองเนี่ยก็คือไททันคล็อกแมนนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าได้รับการชุบชีวิตมาแล้วหรือยังนะส่วนบักสตีฟเนี่ยก็ยังยืนยันไม่ได้นะครับว่าตอนนี้เขาเป็นศัตรูกับกลุ่มของพันธมิตรหรือเปล่านะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยเนี่ยตัวละครที่จู่ๆก็มีบทบาทสำคัญขึ้นมาเป็นอย่างมากเลยก็คือเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นะครับที่ตอนนี้เนี่ยมันก็กำลังทำวิจัยยารักษาเชื้อไวรัสซอมบี้นะครับแต่ว่าด้วยความโชคดีของพี่แกเนี่ยดันไปเจอกับทีวีแดดดี้ที่ถูกแช่แข็งเอาไว้ในก้อนหินนะซึ่งเราก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าเจ้าด็อกเตอร์เนี่ยจะนำทีวีแดดดี้กลับฐานทัพไปแบบไหนนะหากเจ้าด็อกเตอร์ละลายน้ำแข็งของทีวีแดดดี้ณตอนนี้เนี่ยแน่นอนเลยว่าทีวีแดดดี้ต้องกระโดดเด็ดหัวเจ้าด็อกเตอร์อย่างแน่นอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราคงต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะส่วนในคลิปนี้คุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยและส่วนผม guywalker หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ